สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะแนะนำการเลือกใช้สายไฟฟ้าให้เหมาะสมกับบ้านและอาคารให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลจำกัดด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อตัวอย่างสายไฟฟ้ามาให้ชมในคลิปนี้ครับ ปกติสายไฟฟ้าแรงต่ำที่นิยมใช้ในบ้านพักอาศัยหรืออาคารนั้นนะครับก็จะแยกตามลักษณะการใช้งานคือสายไฟฟ้าที่ใช้ภายในอาคารและใช้ภายนอกอาคารครับ เริ่มต้นกับสายไฟฟ้าที่นิยมใช้งานภายในอาคารกันก่อนนะครับสายชนิดแรกที่ผมจะแนะนำก็คือสาย วี เอ เอฟ ครับ ซึ่งจะเป็นสายไฟฟ้าที่ใช้คู่กับเข็มขัดรัดสายนะครับโดยจะยึดสายไฟให้ติดกับผนังอาคารครับ เนื่องจากสายไฟฟ้า วี เอ เอฟ นี้นะครับจะถูกออกแบบมาให้มีลักษณะแบนทำให้เหมาะกับงานเดินสายลอยติดกับผนังอาคารซึ่งจะสามารถดัดโค้งสายได้ง่ายครับ สาย วี เอ เอฟ นะครับก็จะมีผลิตแบบสองแกนและสาย วี เอ เอฟ ขีด จี นะครับก็จะมีสามแกนคือจะมีสายดินเพิ่มขึ้นมาครับ สาย วี เอ เอฟ นะครับก็จะมีตัวนำอยู่สองเส้นครับโดยเส้นที่มีฉนวนสีน้ำตาลนั้นเพื่อนๆก็ใช้เป็นสายเฟสหรือสายลายได้ครับ ส่วนเส้นที่มีฉนวนสีฟ้านะครับก็ใช้เป็นสายนิวทรัล เพื่อนๆสามารถนำสาย วี เอ เอฟ นี้นะครับไปใช้งานคู่กับระบบแสงสว่างภายในอาคารได้ครับ ส่วนสาย วี เอ เอฟ ขีด จี นะครับก็มีตัวนำทั้งหมดสามเส้นครับโดยเส้นที่มีฉนวนสีน้ำตาลนั้นเพื่อนๆก็ใช้เป็นสายเฟสสายลายครับส่วนเส้นที่มีฉนวนสีฟ้านะครับก็จะใช้เป็นสายนิวทรัลและสายที่มีฉนวนสีเขียวจะใช้เป็นสายกราวครับ เพื่อนๆสามารถนำสาย วี เอ เอฟ ขีด จี นะครับไปใช้กับระบบแสงสว่างระบบต้อนรับไฟฟ้าเครื่องทำน้ำอุ่นและเครื่องปรับอากาศเป็นต้นครับ จุดสังเกตชื่อของสายไฟนะครับนอกจากเพื่อนๆจะสังเกตจากจำนวนสายตัวนำแล้วที่เปลือกของสายก็จะระบุชื่อสาย วี เอ เอฟ ขีด จี กับสาย วี เอ เอฟ ครับ โดยโครงสร้างของสาย วี เอ เอฟ และสาย วี เอ เอฟ ขีด จี นั้นก็จะมีโครงสร้างสายเหมือนกันนะครับส่วนแรกก็จะเป็นตัวนำทองแดงส่วนชั้นถัดมาก็จะเป็นฉนวน พี วี ซี และเปลือก พี วี ซี สีขาวที่หุ้มฉนวนและตัวนำทองแดงไว้ครับ ที่เปลือกของสายนะครับก็จะระบุว่าสายสามารถทนพิกัดแรงดันไฟฟ้า สามร้อยทับห้าร้อย โวลต์และทนอุณหภูมิใช้งานได้ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสครับและผลิตตามมาตรฐานมอก สิบเอ็ด สองห้าห้าสาม ครับ โดยสาย วี เอ เอฟ และสาย วี เอ เอฟ จี นะครับ มาตรฐานก็จะมีผลิตตั้งแต่ขนาด หนึ่ง ตารางมิลลิเมตร จนถึงขนาด สิบหก ตารางมิลลิเมตรครับ จากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยในบทที่ ห้า ข้อกำหนดการเดินสายและวัสดุในหน้าที่ ห้าหกสิบเก้า ก็จะมีตาราง ห้าสี่สิบแปด ข้อกำหนดการใช้งานของสายไฟฟ้าตัวนำทองแดงหุ้มฉนวน พี วี ซี ตามมาตรฐานมอก สิบเอ็ด สองห้าห้าสาม กล่าวถึงข้อกำหนดในการใช้งานสาย วี เอ เอฟ และสาย วี เอ เอฟ จี ไว้ดังนี้ครับ ให้ใช้เดินสายเกาะผนังอาคารและใช้ในช่องเดินสายครับและห้ามร้อยสายในท่อและห้ามฝังดินครับ ต่อไปก็จะเป็นสาย หกศูนย์สองสองเจ็ด ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง หรือสาย ที เอช ดับเบิลยู ในชื่อเดิมนะครับ เป็นสายที่นิยมใช้ร้อยสายในท่อนะครับ โดยตัวสายนั้นก็จะถูกออกแบบมาให้มีลักษณะกลม ซึ่งจะช่วยให้ร้อยสายในท่อได้สะดวกครับ โดยโครงสร้างของสาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นตัวนำทองแดงครับ ส่วนชั้นถัดมาก็จะเป็นฉนวน พี วี ซี และที่ฉนวนของสายนะครับ ก็จะระบุชื่อสาย หกศูนย์สองสองเจ็ด ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ที่ทนพิกัดแรงดันไฟฟ้า สี่ร้อยห้าสิบทับเจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์ และทนอุณหภูมิได้ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสครับ ผลิตตามมาตรฐานมอก สิบเอ็ด สองห้าห้าสาม ครับ โดยสาย หกศูนย์สองสองเจ็ด ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะมีผลิตตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตร จนถึงขนาด สี่ร้อย ตารางมิลลิเมตรครับ โดยสายขนาดเล็กนะครับ ตัวนำก็จะเป็นแบบเส้นเดี่ยวครับ ส่วนสายขนาดใหญ่นั้น ตัวนำก็จะเป็นแบบตีเกลียว เพื่อง่ายต่อการดัดโค้งและติดตั้งง่ายครับ โดยมาตรฐานสีของสายไฟนะครับ สายไฟในเฟสที่หนึ่งนั้นจะใช้สายสีน้ำตาล สายเฟสที่สองจะใช้สายสีดำ สายเฟสที่สามจะใช้สายสีเทา สายนิวทรัลใช้สายสีฟ้า และสายดินนะครับจะใช้สายสีเขียวหรือสีเขียวแถบเหลืองเพื่อเป็นมาตรฐานเดียวกันครับ โดยข้อกำหนดของการใช้งานสาย หกศูนย์สองสองเจ็ด ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะกำหนดการใช้งานทั่วไป ใช้เดินสายภายในท่อหรือใช้เดินสายในช่องเดินสาย และต้องป้องกันน้ำเข้าช่องเดินสายด้วยนะครับ ห้ามร้อยสายในท่อฝังดินหรือใช้ฝังดินโดยตรง และห้ามเดินบนรางเคเบิลเทรเว้นแต่จะใช้เป็นสายดินหรือสายกราวครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็จะรู้จักกับสายไฟฟ้าที่นิยมใช้ภายในอาคารแล้วนะครับ ก็คือสาย วี เอ เอฟ และสาย วี เอ เอฟ จี และสาย หกศูนย์สองสองเจ็ด ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง กันแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสายไฟฟ้าที่ใช้งานภายนอกอาคาร ซึ่งสายที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปฝังดินได้โดยตรง หรือใช้ร้อยท่อฝังดินภายนอกอาคารได้ครับ เริ่มต้นกับสาย วี ซี ที กันก่อนครับ โดยโครงสร้างของสายนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวนำที่มีลักษณะทองแดงฝอยครับ ส่วนถัดมาก็คือฉนวนที่ทำมาจาก พี วี ซี ส่วนถัดมาจากฉนวนนะครับก็จะเป็นเปลือก พี วี ซี ที่หุ้มฉนวนไว้หนึ่งชั้นครับ ที่เปลือกของสายนะครับก็จะระบุชื่อสาย วี ซี ที ที่พิกัดทนแรงดันไฟฟ้า สี่ร้อยห้าสิบทับเจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์ และทนอุณหภูมิได้ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสครับ ผลิตตามมาตรฐานมก สิบเอ็ด สองห้าห้าสาม ครับ โดยสาย วี ซี ที นะครับก็จะมีผลิตสายแบบแกนเดี่ยว แบบหลายแกนและแบบหลายแกนที่มีสายดินครับ ซึ่งที่เปลือกของสายนะครับก็จะระบุชื่อสาย วี ซี ที และ วี ซี ที จี ครับ ซึ่งทั้งสามแบบนี้นะครับก็จะมีผลิตให้เลือกใช้งานตั้งแต่ขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตร จนถึงขนาด สามสิบห้า ตารางมิลลิเมตรครับ โดยข้อกำหนดในการใช้งานสาย วี ซี ที และสาย วี ซี ที จี นะครับ ก็จะกำหนดให้ใช้งานได้ทั่วไป สามารถใช้ได้ทั้งภายในอาคารและภายนอกอาคารครับ และสามารถนำสายฝังดินได้โดยตรง หรือร้อยสายในท่ออโลหะ เช่น ท่อ เอช ดี พี อี หรือท่อ พี วี ซี ฝังดินได้ครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถติดตั้งในรางไวเวย์และรางเคเบิลได้ครับ หรือจะใช้ต่อเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ใช้งานได้เช่นกันครับ ซึ่งสาย วี ซี ที กับสาย หกศูนย์สองสองเจ็ด ไอ อี ซี ห้าสาม นั้น ก็จะมีลักษณะสายที่คล้ายกันนะครับ แต่สาย หกศูนย์สองสองเจ็ด ไอ อี ซี ห้าสาม นั้นจะใช้ฝังดินไม่ได้ เหมือนอย่างกับสาย วี ซี ที นะครับ เพราะว่าสาย หกศูนย์สองสองเจ็ด ไอ อี ซี ห้าสาม นั้นมีพิกัดการทนแรงดันไฟฟ้า สามร้อยทับห้าร้อย โวลต์ ซึ่งจะเขียนกำกับไว้ที่เปลือกของสายครับ ต่อไปก็จะเป็นสายที่นิยมใช้ภายนอกอาคารอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือสาย เอ็น วาย วาย ครับ โดยโครงสร้างของสายนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวนำทองแดงครับ ส่วนชั้นถัดมาก็จะเป็นฉนวนที่ทำมาจาก พี วี ซี และเปลือกของ พี วี ซี ที่หุ้มฉนวนไว้อีกหนึ่งชั้นครับ ที่เปลือกของสายนะครับ ก็จะระบุชื่อสาย เอ็น วาย วาย ครับ ซึ่งสายนี้นะครับสามารถทนพิกัดแรงดันไฟฟ้า สี่ร้อยห้าสิบทับเจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์ และทนอุณหภูมิได้ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสครับ โดยผลิตตามมาตรฐานมอก สิบเอ็ด สองห้าห้าสาม ครับ โดยสาย เอ็น วาย วาย นะครับก็จะมีผลิตแบบสายแกนเดี่ยว สายแบบหลายแกน และแบบหลายแกนที่มีสายดินครับ ซึ่งสายแบบแกนเดี่ยวนั้นก็จะมีผลิตทุกขนาดครับ ตั้งแต่ขนาด หนึ่ง ตารางมิลลิเมตร จนถึง ห้าร้อย ตารางมิลลิเมตรครับ ส่วนสายแบบหลายแกนนั้นก็จะมีผลิตตั้งแต่ขนาด ห้าสิบ ตารางมิลลิเมตร จนถึงขนาด สามร้อย ตารางมิลลิเมตรครับ ส่วนสายแบบหลายแกนที่มีสายดินนะครับ ก็จะมีผลิตตั้งแต่ขนาด ยี่สิบห้า ตารางมิลลิเมตร ถึงขนาด สามร้อย ตารางมิลลิเมตรครับ โดยสายดินนั้นนะครับ จะมีขนาดครึ่งหนึ่งของสายเฟสครับ โดยข้อกำหนดในการใช้งานสาย เอ็น วาย วาย และสาย เอ็น วาย วาย จี นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ทั่วไป ทั้งภายในอาคารและภายนอกอาคารครับ โดยจะนิยมใช้เป็นสายเมนไฟฟ้าเข้าอาคารนะครับ และสาย เอ็น วาย วาย นั้นสามารถฝังดินได้โดยตรงหรือร้อยท่อฝังดินได้ครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถติดตั้งในรางไวเวย์และราง cable ladder ได้ครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเกิดการสับสนนะครับ ระหว่างสาย เอ็น วาย วาย กับสาย หกศูนย์สองสองเจ็ด ไอ อี ซี หนึ่งศูนย์ ที่ตัวสายนั้นจะมีลักษณะคล้ายกันครับ แต่สาย หกศูนย์สองสองเจ็ด ไอ อี ซี หนึ่งศูนย์ นั้นจะไม่สามารถใช้งานฝังดินได้เหมือนกับสาย เอ็น วาย วาย นะครับ เพราะสาย หกศูนย์สองสองเจ็ด ไอ อี ซี หนึ่งศูนย์ นั้นจะมีพิกัดการทนแรงดันไฟฟ้า สามร้อยทับห้าร้อย โวลต์ ซึ่งจะเขียนกำกับไว้ที่เปลือกของสายครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสาย ซี วี ครับ โดยโครงสร้างของสายนะครับ ส่วนแรกก็จะประกอบไปด้วยตัวนำทองแดงครับ ส่วนถัดมาก็คือฉนวนที่ทำจาก เอ็กซ์ แอล พี อี ซึ่งจะมีความแข็งแรงและการทนความร้อนได้มากครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นเปลือก พี วี ซี ที่หุ้มฉนวนไว้ครับ ที่เปลือกของสายนะครับก็จะระบุชื่อสาย ซี วี ครับ โดยพิกัดการทนแรงดันไฟฟ้านะครับ หกร้อยทับหนึ่งพัน โวลต์ และทนอุณหภูมิได้ถึง เก้าสิบ องศาเซลเซียสครับ โดยสาย ซี วี นะครับก็จะมีผลิตแบบแกนเดี่ยวครับ ซึ่งจะมีผลิตตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตร จนถึงขนาด แปดร้อย ตารางมิลลิเมตรครับ และมีผลิตสายแบบหลายแกนนะครับ โดยจะผลิตขนาด หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตร จนถึงขนาด สี่ร้อย ตารางมิลลิเมตรครับ ข้อกำหนดในการใช้งานสาย ซี วี นะครับ ก็จะให้ใช้งานได้ทั่วไปครับ ใช้เดินสายในท่อร้อยสาย ใช้วางสายบนรางเคเบิลได้ ใช้งานสายฝังดินได้โดยตรงหรือร้อยสายในท่อฝังดินครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการใช้งานสาย ซี วี ภายในอาคารนะครับ จะต้องเลือกใช้งานสาย เอฟ อาร์ ซี วี ครับ เนื่องจากตัวสาย เอฟ อาร์ ซี วี นั้นได้ผ่านการทดสอบมาตรฐานเกี่ยวกับการลามไฟครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้รู้จักกับสายไฟฟ้าที่นิยมใช้งานทั้งภายในอาคารและภายนอกอาคารแล้วนะครับ ก็หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะเลือกใช้งานสายไฟฟ้าได้อย่างถูกต้องและมีความปลอดภัยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สายไฟฟ้าคุณภาพสูงจากบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลจำกัดด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อตัวอย่างสายไฟฟ้าสำหรับใช้ประกอบความรู้ให้กับเพื่อนๆในคลิปนี้ครับ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลจำกัดนะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ผมวางไว้ให้ใต้วิดีโอคลิปนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The Cop Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.